4 3 2 1อะไรนะคะ อะไรนะคะ
คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งนอนพักผ่อนงดทำหน้าที่ DJ
ใคร
ไอ้อุ้ม
อยู่ไหน
นั่น
แสดง แล้วใครอีก
ครบ
แสดงอยู่ไหนวะ เหลือใครอีก
นู่นไงไอ้ต้นไง ที่กูบอกให้อยู่3 คนไม่ใช่คนอื่นเสือกเข้ามาเป็นอีกนะ
เหลือพี่เอ็มเนี่ย อย่ารอดูพี่เอ็มเนี่ย
ลองเป็นดูดิกูจะตัด 5,000
พี่กิตก็นั่นอยู่
อ่ะอ๋อพี่กิตก็สนใจอยู่ใช่ไหมอยู่ไหนวะพี่กิตไหน
คืนก่อนแข่งเนี่ย
หน้าไม่ให้ครับ
คืนก่อนแข่งเนี่ย 5,000
หน้าไม่ให้เป็น DJ ครับเป็นโจรนะ
เฮ้ยมีสมาธิมากๆเลยแฟนบอลอยากเห็นพรุ่งนี้เราคว้า3 แต้ม แล้วเราทิ้งประตูห่างออกไป พรุ่งนี้จะเป็นโมเมนตัมที่สำคัญที่สุด
Tomorrow it will be good
ถ้าเมืองทองไม่ชนะชลบุรีแล้วพรุ่งนี้เราจบด้วย3
momentum for us.
แต้ม
We get 3 points tomorrow
แล้ว มากกว่า2 ประตู
and score more than 2 goals.
มันจะทำให้เรานำห่างทั้งแต้มและประตูที่จะทำให้เรา เล่นง่ายขึ้นและความกดดันไปอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นต้องมีสมาธิและต้องทุ่มเทนะก็
We will have advantage on the point and goal difference. So concentrate.
นี่คือสิ่งที่เรารอคอยและแฟนบอลรอคอย มาต้อง
This is what we expect and the fan expect.
ทำให้สำเร็จให้ได้ นะ ก็ไปพักได้โอเค เนาะ
หมดตรงเรื่องแถว
น้ำใจสู้
พรุ่งนี้